Welcome back, guys. Fight number 2 will be fought at 54 kilograms between Belgium and Thailand. Our first fighter from the blue corner, 20 years of age with 20 fights and 14 wins under his belt. From Belgium, give it up for Blommaert Jelte. หนุ่มน้อยนะฮะ 20 ปี สูงยาว เข่าดีหรือเปล่าเรามาดูกันครับ นี่คือ Blommaert Jelte from Belgium และมุมแดงครับ อายุ 19 ปีครับ จากนนทบุรีประเทศไทยครับ คนนี้นะฮะ ชกมาแล้วถึง 60 ไฟต์ชนะ 40 และเสมอมา 2 ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ Petchsaitong Sor.Jor.Lekmueangnont from Thailand. Petchsaitong Sor.Jor.Lekmueangnont และกรรมการบนเวทีครับ คุณอัศดาวุฒิพิลาวาน
คู่ที่ 2 ในรายการวันนี้นะครับพิกัดน้ำหนัก 54 กิโลกรัม นักมวยมุมแดง Petchsaitong Sor.Jor.Lekmueangnont พบกับมุมน้ำเงินบลอมเมอร์เยลเต้จากเบลเยียมครับ
54นะครับคู่นี้อ่ะว่ากันต่อยกคู่ที่2แล้วนะครับคู่แรกก็สนุกครับ เป็นผลงานของแคนาดาครับเฉือนชนะ นักมวยจากยโสธร ตัวแทนจากประเทศไทยครับนนทบุรีในนามของสจ.เล็กเมืองนนท์ครับสนับสนุนสุภวิทย์ไหมจุ้ยนะครับ Petchsaitong Sor.Jor.Lekmueangnont วัย19ปีครับ165 60 ครั้งครับชนะ40แพ้18เสมอ2ครับ
ส่วนนักมวยมุมน้ำเงินนะครับมาจากเบลเยียมนะครับบลอมเมอร์เยลเต้อายุ 20 ปีนะครับ ส่วนสูง 170 เซนติเมตรต่อยมา20 ครั้งนะครับชนะ 14 แพ้ 6 ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์ป่าตองครับ
บนเวทีใช้กรรมการ อัศรวุฒิพิลาวันนะครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นผู้ทำหน้าที่ผู้ชี้ขาด การแต่งองค์ทรงเครื่องที่นี่ครบเครื่องนะครับมงคล ยางกันฟันสนับ แองเกิล ประจับนะครับ ผ้าประเจียด เราส่งเสริมความเป็นไทยในรูปแบบกฎหมายมวยอย่างถูกต้องนะครับ มีการตรวจเช็คร่างกาย ก่อนขึ้นชก ก่อนทำการแข่งขันดูความพร้อมครับ ดูครับการไหว้ครูมวยนะครับ นี่เป็นพรมนั่งนะครับ ลีลาการไหว้ครูมวยจากนักมวยจากเบลเยียม ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพิ่งจัด ประเพณีการไหว้ครูมาหมาดๆครับ มีชาวต่างชาติร่วม 700-800 คนครับมาทำพิธี นี่ครับชาวต่างชาติเขาศรัทธาจริงๆครับคุณมารุตเรื่องของมวยไทยนะครับ
นี่ ครับนี่ถือเป็นศาสตร์และศิลป์อย่างหนึ่งนะครับการไหว้ครู
ครับจากพรมนั่งก็ขึ้นมาเป็นพรมยืนนะครับ ก็แล้วแต่ครับใครจะเลือกท่าไหน มีหลากหลายนะครับ
ดูเป็นการ เหยียดกล้ามเนื้อนะครับ
ครับ
เหยียดยืดกล้ามเนื้อให้ผ่อนคลายนะครับ
นี่เป็นภูมิปัญญาของคุณปู่คุณตารุ่นของพวกเรานะครับ ถ้ายุคนี้ก็เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ การเหยียดการยืดกล้ามเนื้อครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งครับเป็นการควบคุมจิตใจด้วยครับไม่ให้ตื่นเต้น หรือว่าประมาทจนเกินไปนี่ชาวต่างชาติเขาสนใจครับ บันทึก เป็นภาพวิดีโอหรือเฟซไลฟ์สดๆก็ไม่ทราบนะครับ เชื่อว่าไปหลายประเทศครับเพราะที่นี่มีทั้งเอเชียมีทั้งยุโรป ครบทุก6ทวีปนะครับว่ากันง่ายๆเปิดให้ชมฟรีนะครับ หน้าจอนี่สวยงามจริงๆครับแสงสีเสียง
ทีมงานสิงห์ป่าตองนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับบรอมเมิร์ตเยลเต้
ภูเก็ตพังงากระบี่จังหวัดใหญ่ๆเนี่ยแหมเยอะแยะมากมายครับเปิดค่ายมวยเป็นว่าเล่นเลยครับ แล้วก็สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะครับ ส่วนนักมวยไทยบินไปต่างแดนในมูลค่าก็เพิ่มอีกมหาศาลนะครับ อย่างที่ผมเรียนไว้มวยไทยไม่มีเฉพาะเรื่องเกมการพนันอย่างเดียวครับมีอีกหลายแง่มุมให้เราได้มองได้คิดกันนะครับอ่ะคู่ที่2ครับ54กิโลกรัม คู่แรกจอดป้ายที่แคนาดาครับ คู่นี้จะตีตื้นได้หรือเปล่าครับตัวแทนจากนนทบุรี Petchsaitong Sor.Jor.Lekmueangnont
ส่วนน้ำเงินนะครับรอมเบิร์ตเจลเต้ครับจากเบลเยียม
ครับ
ซ้อมค่ายสิงห์ป่าตองนี่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
แม่แล้วหน้าตาหล่อเหลาน่ารักด้วยนะครับผิวพรรณขาวจั๊วะเลยครับเอาละครับ โอ้โห สับศอกก่อนเลยครับ Petchsaitong เดินตีหน้ายักษ์ขู่นะครับ ก่อนจะขึ้นเวทีคุยกฎกติกาก่อนครับแบบไหนได้คะแนนครับ เวที3ยกชกแบบไหนถึงจะสนุกถึงจะเข้าตากรรมการครับ
ต้องระวังเหมือนกันนะครับเดินเข้าหาบรอมเมิร์ตเยลเต้ครับ ทางด้านของเพชรไซทอง เดินมาบางทีไม่มีการ์ดนี่หล่นเอาง่ายๆครับเอาแล้วครับเจาะล่างบรอมเมิร์ต
เรา19ซ้ายจากนนทบุรี เขา20บอมเมิร์ดจากเบลเยียมโอ้ย
เกี่ยวล่างครับบลอมเมอร์เจลเต้ สายวืดครับสายหลุดครับลูกนี้ครับ
ซ้ายกับขวาชกยากหน่อยนะครับ ละเอียดละออครับ ดูวงในก็รู้ครับว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับ การเข้ามวยการคีบคอครับ วงนอกไม่ห่วงครับนักมวยจากเบลเยียม
พยายามจะฟันศอกนะครับ
แต่ว่า อุ้ย
อุ้ยโดนอัปเปอร์คัตเหมือนกันครับเพชรไทรทอง
ครับมีโอกาสหล่นทั้งคู่ครับแบบนี้ หนักแรงทั้งคู่ครับต่างคนต่างจ้วงซ้ายกัน ดูว่าใครจะถึงก่อนเท่านั้นเองครับอ้าว บานพับด้านนอกขึ้นชายโครงบานพับด้านนอกเหมือนกันครับเพชรไทรทอง ต่างคนต่างศาสตร์ครับไม่ติดแข้งไม่ติดบังครับแบบนี้ ขยันเตะก็ขยันโดนเลยครับ
เข้ามานี่โดนหมัดของบลอมเมอร์เยลเต้ไปเหมือนกันนะครับอ้าวแหมเสียหลักล้มลงไปครับ ลุกขึ้นมาว่ากันใหม่ครับดูเหมือนว่าจะเห็นเลยนะครับบลอมเมอร์เยลเต้นี่พยายามจะเล่นงานขาครับตอนนี้ต่อยหมัดให้พะวงก่อน
ระดับโมกศักดิ์มาเป็นสตาฟเทรนเนอร์ให้เลยครับมุมแดง นี่เคยสร้างนักมวยดังๆมาเยอะครับ ในอดีตก็เคยกับอยู่กับเสียติงครับศึกแสงสว่างพันปลา มาเป็นพี่เลี้ยงให้กับมุมแดงครับ โอ้ยโดนหมัดครับพังงะเลยครับทางด้านของเพชรไทรทอง
เดินเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่มีการนี่แหมมีสิทธิ์หงายเงิบได้ครับ แหมดูแคล่วคล่องว่องไวครับบอมเมอร์เยลเต้อ้าวเตะหลุดครับ โอ้ยต่อยครับ ฟันยางครับ
ยางกันฟันร่วงเลยครับ ยางกันฟันหลุดปากครับไม่ทราบว่าของใครครับ ครับสีใสๆด้วยครับ เข้ามุมกลางครับนักมวยต้องเข้ามุมกลางครับ สรุปแล้วเพชรไทรทองยางกันฟันหลุดปากครับนั่นแหละครับด้านล่างมันโมกขศักดิ์นะครับอดีตเทรนเนอร์ดังครับสร้างนักมวยดังๆมาเยอะครับ ในนามคือศึกแสงสว่างพันปลาในอดีต ว่ากันต่อครับแข้งซ้ายลงล่างจิ้มหมัด ซึมไม่ได้ครับแม่ซึมแล้วโดนครับเพชรไทรทองเดี๋ยวกลับมาครับ
ยกแรกนี่มาแรงจริงๆนะครับบลอมเมอร์เยลเต้นักมวยจากเบลเยียมครับ เพชรไทรทองนี่อย่าซึมนะครับซึมแล้วเจ็บครับไปชมภาพช้าครับ
ดูลูกเจาะยางครับมีอาการเล็กน้อยครับเพชรไทรทองจะพยายามจะสับศอกครับแต่ว่าไม่โดนครับ เราสังเกต อยู่อย่างหนึ่งครับการ speed การออกอาวุธนี่ชาวต่างชาติเขาจะเร็วนะครับ บ้านเรานี่เน้นความทนทานเน้นลูกหนักแต่ว่าชาวต่างชาตินี่เขาเน้นเรื่องของ speed ครับไม่ว่าจะเป็น footwork การวางแข้งการ speed หมัด อ่ะช่วยกันปรุงแต่งนะครับ อย่าย่ำอยู่กับที่ครับ ว่ากันต่อครับยกที่2คู่ที่2
โอ้พยายามเล่นหมัดนะครับบลอมเมอร์เยลเต้ครับออกหมัดได้เร็วจริงๆครับ เดินเข้าไปแล้วครับตอนนี้เพชรไทรทองเดินจ้วงหมัดแหม บวกหมัดกันครับ ของเขาถึงก่อนนะครับ
น้องๆนักมวยที่ลุ้นทางช่อง8อยู่ บรรดาผู้ฝึกสอนสตาฟเทรนเนอร์ทั้งหลายนะครับ ช่วยกันหาความรู้ใหม่ๆนะครับ อะไรที่ดีก็รักษาไว้อะไรที่ปรับปรุงได้ต้องปรับปรุงครับมวยไทย ซ้อมหนักรับประทานก็ต้องให้ถึงด้วยครับ นี่ครับการ speed หมัดการออกแข้ง ถ้าทรหดกระดูกนั้นเราดีอยู่แล้วครับพอเราเริ่มตั้งแต่6 ขวบเป็นต้นไปครับแต่ว่านี่ครับดูลูก speed หมัดของเขานะครับนั่นแหละครับ จ้วงซ้ายจ้วงขวาออกล่างครับไม่เป็นเป้านิ่งนะครับต้องไล่ครับเพชรไทรทองข้อสำคัญจะไล่หาตัวเจอหรือเปล่าครับ
โอ้แล้วเขาออกดีนะครับหมัด 1-2 แล้วก็เตะล่าง 1-2 เตะล่างครับ เพชรไทรทองต้องเหนื่อยนะครับวันนี้ถีบยัน
นั่นแหละครับ มาจุกจิกกวนใจเลยครับ มาเหมือนทางบ้านเลยครับกลับเมื่อไหร่อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ครับอาวุธของนักมวยจาก เบลเยียม มาหลากหลายอารมณ์นะครับบนล่างบนล่างบนล่างทีๆเหลือเกินครับดูครับ แม่คิดไม่ทันครับเพชรไทรทอง
คือต้องออกอาวุธให้ทันนะครับทางด้านของเพชรไทรทองนั่นแหละครับจิ้มเข่าโอ้ยมีแทงยัดไส้ซะด้วยครับ ทางเขาก็ยัดไส้คืนเหมือนกัน รวบวงในครับ ได้หลายทีเหมือนกันครับชุดนี้เพชรไทรทอง
ต้องนำเข้าไปก่อนครับ มีรถไซเรนเบิกนำไปก่อนครับเบิกนำไปก่อนครับ แม่ถ้าอยู่อย่างนี้แล้วดูแล้วอึดอัดครับอ้าววงในครับพอได้ หมัดจิ้มเข้าไปศอกทับเข้าไปครับ มีไหมครับอ้าวชนไป ชนไปครับ นั่นแหละครับเอาละครับ1 เม็ด พอได้ครับอย่างนี้พอได้ ต้องเดินให้เร็วกว่านี้ครับ เดินให้เร็ว ข้อสำคัญต้องระวังด้วยครับเขาสวนมีสวนมีโต้ตลอดครับ
แต่บวกหมัดก็ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับทางด้านของ เพชรไทรทองครับ ถีบยันครับ แม่ทางด้านของบอมเบอร์เดียเต้นี่โดนไปหลายชุดนี่ก็มีอ่อนแรงไปเหมือนกันนะครับ ปล้ำแล้วต้องได้ครับ ปล้ำแล้วต้องตีให้ตายครับอย่างนี้
สังเกตว่าที่นี่นี่ปล้ำฟัดนี่ไม่ให้จับนานนะครับ ตีก็ตีให้ไม่เกิน 2-3 ทีครับ เพราะฉะนั้นตีต้องตีให้เก็บแบบนี้ครับอย่าตีออกสีข้างนะครับนี่ครับ เพื่อให้เกมนั้นไหลลื่นแบบต่อเนื่องมาอีกแล้วครับลูกผสมครับหมุนตัวอีกแล้ว
มีศอกเหมือนกันครับบอมเบอร์เดียเต้ ช่วงวงใน
ยังไม่ผิดหวังครับคู่แรกก็สนุก คู่นี้ก็ยังไม่ลดละครับ มาที่นี่บูอย่างเดียว1-2 จิ้มเต็มหน้าอีก
แม่ออกช้ากว่าเขานะครับเพชรไทรทองครับคือ้
โอ ยทีมเข้าเบ้าตาเลยครับ
โอ้ ย
เต็มลูกตาครับเดี๋ยวกลับมาครับ
แม่ยก2นี่ถือว่าทางด้านของเพชรไทรทองนี่ก็เร่งเข้ามา เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ในขณะที่บอมเมอร์เยลเต้นี่ก็ ออกอาวุธเรียกว่าเหนื่อยเหมือนกันครับ ชมภาพช้าครับ
ดูจังหวะ speed มากครับเท้าประเภทติดสปริงนะครับนักมวยจากเบลเยียม โรมาเตเยเต้ครับแต่ว่าท้ายๆครับเจอลูกวงในเข้าไปครับเริ่มกระทุ้งได้ครับ แต่กว่าจะถึงตัวครับ ต้องฝ่าดงกำปั้นเข้าไปก่อนครับนี่สกรูถอยหลังยัดไส้ครับแม่มีเถียงมีโต้ครับ นี่ครับก่อนจะลาจากครับถีบเข้าเบ้าตาเลยครับ โอ้โหอันตรายครับลูกถีบ ดูบรรยากาศสดๆครับชาวต่างชาติเนื้อแน่งทะลักไปถึงนู่นครับประตูทางเข้าครับ
เอาละครับยก3ครับ เพชรไซทองกับบอมเมอร์เยลเต้ ต้องเร่งทำเร่งออกนะครับเพชรไซทอง เกาะติดนี่ต้องคิดตังค์ให้ได้ครับ
ต้องเร็วแล้วนะครับเวลาที่เหลือครับดูครับ
ขี่ไปขี่มายังทำอะไรไม่ได้ครับแต่งตัวนานจริงๆ
แม่ นี่ครับเขามา 4-5 แล้วนะครับเราจะได้1เท่านั้นเองครับ อ้าวครับเดี๋ยวดูครับเขาไม่มีถอยนะครับ ดูความแม่นความไวครับ ขวาได้เสียบได้ไหม ดูครับ กว่าจะแต่งตัวครับ เขียนคิ้ววาดปากฉีดน้ำหอม พอจะใส่รองเท้าส้นสูงขาแพงเท่านั้นครับ
<laughs>
ช้ากว่าเยอะครับ
และลูกกันบรอมเมอร์เยลเต้นี่เป็นซะด้วยนะครับ นี่ครับไปเข้าวงในครับหักออกมา ไม่ธรรมดาครับนักมวยเบลเยียมรายนี้ครับบรอมเมอร์เยลเต้
โดยเฉพาะพลังกำปั้นนะครับ นี่ครับลูกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าการพลิกแพลงครับ อ้าวโดนซ้ายหนักๆไป1 เม็ด
ของเรานี่ช้าแต่ชัวร์นะครับแต่ของเขานี่ มาทีมาเป็นชุดครับ
ที่นี่เอาอาวุธนะครับไม่มีหน้าเสือไม่มีเกมการพนันครับ ไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันเลยครับในเวทีแห่งนี้
โอ้ย
อ้าว โดนกำปั้นอีกแล้วครับ ใจสั่งมาขาไปหรือเปล่าครับ
แหมรับ 2-3 หมัด คืนแค่ แข้งเดียวนะครับทางด้านของเพชรไซทอง
นี่ครับอย่างที่ผมเรียนไว้อย่าไปดูสถิติครับให้ดูอาวุธครับให้ดูอาวุธครับโดนฮุกซ้ายเข้าไปหน้าผู้บรรยายทำท่าจะตัวแข็งครับเป็นสายทอง
มีศอกเหมือนกันครับเพชรไซทองครับ ช่วงเกาะวงใน แหมตื้อไปเลยนะครับโดนหมัดลำตัวเมื่อสักครู่
ถ้าเป็นเพลงลูกทุ่งก็ต้องเสี่ยงดวงแล้วครับ เสี่ยงดวงให้ถึงซาอุครับ ไปขุดทองไปขุดทองไปขุดทองได้ไม่ได้ครับอ้าวเวลาที่เหลือเร็วโอ้ยศอกกลับฮิรันม้วนแผ่นดิน
แหมลูกยัดไส้เมื่อสักครู่นะครับ 3-4 เมตรนี่ทางด้านของบอมเบอร์เดเต้นี่ยืนตัวแข็งไปเหมือนกันครับ
ถ้าเป็นม้าก็ต้องควบหวดด้วยแส้แล้วครับ ต้องควบแล้วนะครับ ไปหยุดหายใจไม่ได้นะครับหยุดหายใจแล้วเขาได้หายใจครับอ้าว ครับโดนหมัดอีกแล้ว
เอ้ยควบเข้าไปครับนั่นแหละครับ2 เม็ดครับ
เอาครับ เอาอีกครับอย่าไปมองหน้าพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงไม่ได้ให้คะแนนนะครับ อยู่ที่ตัวเองออกอาวุธนะครับ
แหมหมดเหมือนกันนะครับเพชรไทรทอง หอบแฮกๆอยู่กลางเวที ไม่ต่อเนื่องนะครับ เดินเข้าหาครับบาเมอร์เจเต้ถีบไว้
ตีสุวรรณโมกศักดิ์นี่หน้าเขียวเป็นพระอินทร์แล้วครับ บอกให้ลุยให้เดินให้ลุยให้เดินทันหรือไม่ทันครับ เดี๋ยวมาเดาใจกรรมการครับชอบแบบไหน
กรรมการ3ท่านนะครับกรรมการสราวุธกรรมการสุรชาติแล้วก็กรรมการพงศักดิ์นะครับไปชมภาพช้ากันอีกครั้งนึงครับในยกที่3
ไม่ครับโดนกำปั้นครับหน้าบิดหน้าเบี้ยวครับแล้วดูเคาะลำตัวลูกนี้ครับโอ้โห แต่ว่ามาได้ยัดไส้ครับ มีสับศอก อาจจะไม่ต่อเนื่องครับดูครับ แต่ว่าจะคว้าคอได้นี่แม่ เจอกำปั้นเจอศอกครับ3 เม็ดดอกนี้ครับ แล้วมาได้กระแทกซ้ายอีกเม็ดหนึ่งครับ2 เม็ดครับแม่ เดี๋ยวดูครับกรรมการชอบแบบไหนจะออกหน้าไหนครับ ไปพบแมทธิวดีนเลยครับ
Please put your hands together for both of our fighters here in fight number 2. มันจริง ๆ นะครับ ครบ 3 ยกใครจะเป็นผู้ชนะเรามาดูกันครับ แต่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าคู่นี้ไม่มีใครแตกนะฮะ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม Revive ก็ไม่ได้แจกในคู่นี้ And after three rounds of action, and the winner is the red corner, Thailand Petchsaitong Sor.Jorlekmueangnont นะฮะคว้าชัยชนะไปเรียบร้อย ของคู่ที่ 2 ครับสนุกจริง ๆ ครับ อยากจะสัมภาษณ์นะฮะแต่ดูหน้าเหนื่อยๆอยู่นะ ช่วงนี้ เอาเป็นว่าขออนุญาตพูดถึงคู่ต่อไปนะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ คู่ที่ 3 วันนี้ เราจะขึ้นมาอยู่ในพิกัดน้ำหนัก 61 กิโลกรัมครับ นักมวยจากประเทศกัมพูชาครับ Cambodia นะฮะจะเจอกับนักมวยจากบุรีรัมย์ประเทศไทยนั่นเองครับมี 2 สไตล์นะคนหนึ่งบู๊ดุดันอีกคนหนึ่งลีลาดีนะฮะแม่ไม้มวยไทยครบเครื่องเลย น่าสนใจครับคู่นี้นั่นคือคู่ที่ 3 พักสักครู่แล้วเจอกับมันแน่นอนครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์